พี่มุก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 ครับผมตรงนี้คืออะไรครับผมพี่มุกครับ
ค่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าพาลัยหรือพาลัยค่ะ
ฮะอะไรนะ
พระพา
พาลัยหรือพระลัย
ผ้าอะไร
พระ
เพราะว่ามันพระลัยเนี่ยจะมีเสาต่อยื่นออกมาจากตัวบ้านถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยจะเรียกว่าชาดบ้านค่ะเดี๋ยวพี่มุกจะให้น้องๆดูก้ามปูห้อยด้านบนค่ะ
ครับผม ก็
ค่ะ
เอาห้อยห้อย
นี่คืออะไรฮะ
อันนี้คือตอนกลางวันห้อยเป็นโมบายประดับบ้านได้ด้วยนะคะเพราะว่าเวลามีลมพัดจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊ก
ไว้ทำไมอะคะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
แต่ตอนกลางคืนมีความเชื่อว่าไว้ไล่ผีกระสือ
อ๋อคะ
เพราะว่าลักษณะมันคล้ายๆเขี้ยวค่ะพอเวลาผีกระสือบินมากลัวว่าก้ามปูจะไปเกี่ยวไซมันก็เลยไม่มาบินคนสมัยก่อนก็เลยนิยมเอาก้ามปูนาไปห้อยไว้รอบๆบ้านแล้วก็จะมีด้านนู้นค่ะยาคามัดเป็นจุกอันนี้เป็นภูมิปัญญาแล้วเวลามีฝนตกอะค่ะรองน้ำฝน
อ่า
ไอเนี่ยเหรอคะ
ก็คือใช้แทนรางลินนะคะ
อ๋อลองแล้วเราก็เอาปากไป
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะเอาตุ่มมาโฮม
สังเกตนู่นตุ่ม
ตุ่ม
ตุ่ม
อ๋อมีตุ่มวางอยู่
ค่ะ
สังเกต
ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
เหมือนบ้านป้าแพรนะเวลามีฝนตกบ้านแพรก็จะมี
แพ้อ้าเองแพ้เป็นตุ่ม
ตุ่มรองเพราะว่าเพดานรั่วไปหมดแล้ว
ค่ะ
พี่กรีน
เดี๋ยว มีตรงไหนอีกไหมครับที่แบบว่า
ค่ะเดี๋ยวจะไปดูกับดักสัตว์กันค่ะด้านนี้ก็จะเป็นโซนกับดักสัตว์ทุกอย่างเลยนะคะ
กับดักสัตว์นะฮะ
ใช่ค่ะแต่พี่มุกจะให้ดูไฮไลท์พิพิธภัณฑ์ด้านนี้อันนี้เรียกว่ากรงตาแมวเพราะว่าลูกตาข้างหน้าคล้ายลูกตาแมวเห็นไหมคะแมวสมัยก่อนจับหนูเขาก็เลยเรียกว่ากรง
ทำเหรอ
อ๋อ
ตา
อ๋อแสดงว่า
นี่คือเอา
แมว
มันเป็นที่
ไว้ดัก
ใช
จับหนู
หนู่
ค่ะข้างในนะคะจะเป็นกระดานหกเพื่อใช้น้ำหนักตัวของหนูเหยียบ ให้หนูวิ่งเข้าแต่ละฝั่งแล้วจะมีลูกตากลมๆเลื่อนปิดของแต่ละฝั่งอย่างนี้
อ๋อเป็น เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
ค่ะ อย่างนี้
คุณพระ
เฮ้ย
ค่ะ
อึ้งมากมีหนูด้วยนะฮะ
ใช่
อ
อันนี้ก็จะเป็นืหนู
ม
<laughs> มีหนูด้วย ป้าแพรอยู่
มา นี่มานี่ไปตรงนั้นทำไม
มีหนูป้าแพรไม่เห็นตลกเลย
มานี่
ค่ะแล้วไม้ตัวนี้นะคะจะปิดไว้ด้านบนนะคะ
ไม่ตลก
ครับผม
อย่างนี้เพื่อป้องกันหนูออกลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยแล้วเวลาเราจะนำหนูออกไปทำข้าวก็ค่อยๆจับทีละตัว
ไม่ให้ปีนเหรอคะ
ฮะเอาหนูไปอะไรนะ
เอาหนูไปทำข้าว
หนูไปทำกับข้าวค่ะ
เขาเป็นผัดเผ็ดหนูอย่างนี้หนูผัดพริกขิงอย่างนี้
ใช่ค่ะ แต่กรงตาแมวเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษ
อ๋อ
ครับผม
คือมันสามารถคัดไซส์หนูได้สมัยก่อนหนูตัวเล็กๆเกินไปเขาจะไม่เอาไปทำข้าวจะเอาแต่หนูตัวรุ่นๆถ้าหนูตัวใหญ่เกินไปก็ไม่อร่อยนะคะถ้าเป็นสำนวนไทยคือแก่เกินแกง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อแก่เกินที่จะเอาหนูไปแกงอ๋อนี่
ใช
โอ้
เป็นที่มาสำนวนไทยด้วย
่ ใช่ค่ะ
อือหือ
งดงามมากป้าแพรก็จำลักษณะรูปทรงไว้แล้วไปทำขายที่กรุงเทพป้าแพรได้เงินหลายสตางค์
ด้านนี้เรียกว่าอีทุบค่ะ
โอ้วิ่ง
ทุบอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย
ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นกับดักงู อันนี้จะเป็นโลโก้พิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ
ทำจากอะไรครับผม
อันนี้ทำจากเปลือกไม้ไผ่ลวก เพราะว่าไม้ไผ่ลวกเนี่ยมันมีความคมอยู่แล้ว เราไม่ต้องเหลาคมออก
งูไหลเข้ามาปุ๊บบาดตัวอย่างเลย
ไม่ใช่ค่ะ
รอบสอง
<laughs> ก็คือว่าสารลักษณะแบบนี้ไปวางที่ปากรูงู
ครับผม
พอเวลางูเลื้อยออกมาจากรู
อือฮึ
ท่อนหัวมันเล็กผ่านไปเลย พอถึงกลางตัวใหญ่
อือฮึ อือฮึ
งูมันก็เลยบิด
อ๋อน้องโอ้
บิดหรือว่าแต่สมัยก่อนลุงจ๋าเรียกว่าหัน เขาก็เลยเรียกว่าอีหัน เป็นภูมิปัญญาของลุงจ๋านะคะ ลุงจ๋าบอกว่าสมัยก่อนมีความเชื่อว่าการตีงูไม่ตายงูจะอาฆาต แต่ถ้าตีงูตายหรือว่างูหลังหักจะทำมาค้าขายไม่ขึ้น
อ๋อ
ก็เลยต้องปล่อยให้งูเนี่ยฆ่าตัวมันเองตาย
ฆ่าตัวตายโอ้ย The snake commit suicide
ค่ะ
3時間も待っていたのよ。
ตรงนี้นะคะเป็นประเพณีการคลอดบุตรค่ะ
私のこと。
พอน้องคลอดออกมานะคะ เขาจะเอาน้องมากระทบฟาก เขา
กระทบ
กระทบ
เรียก
ฟาก
ฟ้า
ว่ายามตกฟาก
คืออะไรอะคะ
ยามตกฟากก็คือวันเดือนปีเกิดของน้อง ฟากก็คือพื้นที่อยู่ต่ำจากตัวบ้าน อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฟาก
ฮะ
อืม
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตัวบ้าน พอน้องคลอดออกมาปุ๊บตัดรกแล้วเอาลำตัวมากระทบเลยเพื่อ
หนึ่งทีหนึ่งที
อ๋อมาวางแปะตรงนี้
ใช
แต่ว่ากระทบแรง่มากไม่ได้น้อง
เหรอคะ อ๋อ
ไม่ใช่เดี๋ยวน้องตาย
คอหักตายฟาดเลยไม่ได้
<laughs> ค่ะกระทบเพื่อว่าให้น้องเปล่งเสียงออกมา เพราะว่าเสียงแรกที่น้องเปล่งออกมาถึงจะนับเป็นวันเดือนปีเกิดสมัยก่อน
อ๋อ
มีวิธีฮะอยากให้เด็กร้องดิวพี่กินจ้างพ่อแม่จ้างพี่กินไปแฮ่ เด็กร้องเลยไม่ต้องมากระทบปาก
ร้องร้องยันตายอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าได้ความรู้กันพอประมาณนะฮะจากคนที่ไม่เคยรู้อะไรเลยนะฮะก็ได้รู้เพิ่มขึ้นมาบ้าง
ค่ะยอมรับค่ะ
ณวันนี้นะฮะต้องขอบคุณพี่มุกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยขอบคุณพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีด้วย
ค่
ขอบคุณ
นะครับขอ
ะ
ค่ะ
บคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะพิษณุโลกนะฮะยังมีที่ให้เราได้ไปตะลุยกันอีกผ้าแพรพร้อมแล้ว
อืมมีเหรอไปเลยค่ะ
ตามพี่กินมาเลยลาแล้วนะครับพี่มุกสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
มาแล้วผ้าแพรมาแล้วมาแล้ว
ะ
เอาละครับและตอนนี้นะฮะพี่กินก็พา parprae นะครับมาอยู่จุดหมายปลายทางสุดท้ายของเรากันแล้วนะฮะมื้อเย็นวันนี้คือที่ครัวน่านน้ำนั่นเองบรรยากาศดีมากนะฮะเพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำน่าน
ครับ เย่ อยู่ติดแม่น้ำ
นะฮะซึ่ง วันนี้เมนูส่วนใหญ่เราก็ยังคงเน้นแบบเพื่อสุขภาพอยู่ parprae
อืม
จะเน้นปลาเป็นหลักนะแล้วก็มีสมุนไพรด้วยที่นี่เราจะมาเริ่มกันจากเมนูนี้ครับ
ค่ะ
parprae ครับปลาทอดสมุนไพรนั่นเอง
ค่ะ อืม
กินแล้วรู้สึก ร่างกายต้องดีอ่ะรู้สึกว่าแบบร่างกายแข็งแรงแน่นอนอ่ะมากันที่เมนูนี้กันบ้างลาบทอด
<chuckles>
เน้นเผ็ดเป็นหลักใครชอบทานเผ็ดนี่น่าจะชอบเลย ที่สำคัญคือนี่ฮะมีหอมทอด
อืม
โรยด้วยซึ่งพี่ว่ากลิ่นหอมนั่นแหละเป็นตัว
อืม
ทำให้ยิ่งหอม
ว่ามันหอมหอมจานต่อไปจานต่อไป
มากันที่อันนี้ฮะ ไก่คั่วเค็มครับผมความเก๋นะฮะเขาโรยขิงด้วยขิงทอด มากันที่อันนี้ผ้าแพรเมนูนี้นะคะชื่อเมนูว่าแซ่บแห้งเป็นการเอาซี่โครงหมูมายำเป็นสูตรพิเศษของเขาสีสันจะดู
ไหนชิมบ้าง ชิมบ้าง
น่ากลัวดูเผ็ด ดูแบบ ดุร้ายแต่กินแล้วแบบน่ารักอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะอืมอร่อยอ่ะ
มาอร่อยอร่อย ออกหวานหวานคล้ายๆกับซี่โครงหมูอบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
ใช่แต่ว่ามีพริกด้วยแล้วก็มี ใบโหระพากินแกล้มไปนะฮะผ้าแพรครับอันนี้นะฮะเป็นแกงนะฮะแกงคั่วหน่อไม้สดปลาย่าง
อืม ค่ะ
ให้พี่กินแล้วกัน
โอเคงั้นหนูเอาหน่อไม้ก็ได้
หน่อไม้ อันนี้ก็กลมกล่อมกำลังดีนะฮะเป็นแกงกะทิที่คน
อืม
ชอบทานกะทิก็จะชอบแกงกะทิอันนี้
อืมหวานหวานมันมันเนี่ย
ใช้ได้เลยหวานหวานมันๆมากันที่เมนูสุดท้ายครับผมปลาแม่น้ำนึ่งซีอิ๊วครับป้าแพร
ครับ อืม
ลองชิมดูครับป้าแพรว่ารสชาติจานนี้จะเป็นไง
อืม
เป็นไง
นุ่มจริง
นุ่มจริงเพราะอะไรรู้ไหมป้าแพรถึงนุ่ม
เพราะ
มันปลา
อืม
มันดีมากดูสิกินแล้วมันก็ใช้ความรู้สึกหยุมหยุมหยุยหยุยในปากนะฮะ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
ใครที่อยากจะมาทานนะฮะที่พิษณุโลกนะครับร้านนี้หาไม่ยากเลยนะให้คุณล่องแม่น้ำน่านมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคุณเจอเองนะฮะ
<laughs> พายเรือมาเรื่อยๆ
ถ้าล่องมาจากทางเหนือจะอยู่ฝั่งขวาล่องมาจากกรุงเทพอยู่ฝั่งซ้ายแก้สิแก้เองก็ได้นะฮะ
อืม แกทำไม ไม่แก้
จะข้างหลังของเราหาไม่ยากเลยนั่นก็คือไนท์บาซ่านั่นเองอยู่อำเภอเมืองแต่สำหรับคนกรุงเทพแหละถ้าอยากทาน
อืมค่ะ ใช่แล้วสำหรับคนกรุงเทพที่อยากทานรสชาติแบบนี้นะคะก็สามารถไปทานได้ที่สุขุมวิท
นะ
99 ชื่อร้านเมา
ชื่อร้าน เดี๋ยวหลังจากนี้เราสองคนก็จะจัดเต็มกันนะฮะ
ใช่แล้ว
ฟาดแล้วก็ใส่ถุงกลับไปฝากพ่อฝากแม่และทริปนี้ครับผม
ฟาด กระชับมิตรพิจิตรพิษณุโลก
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชียร์
การมาทริปนี้ทำให้แพรกับพี่กรีนรู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นไหมเหรอคะแพรว่า ทำให้แพรนึกถึงตอนที่แบบว่ากลับไปอยู่ในบ้าน AF ได้มาแบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอีกครั้งหนึ่งถึงจะเป็นแบบ2 วันแต่ก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็เลยรู้สึกว่าเออเหมือนเรากลับมาสนิทกันมากๆเหมือนเดิมเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม
สนุกครับแล้วก็ยังรู้สึกอบอุ่นเหมือนเดิมแล้วก็กินดีอยู่ดีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยที่สำคัญเถลไถลก็ยังคงคอนเซปต์แบบว่าพาเราไปเปิดหูเปิดตาในสิ่งที่ อาจจะยังไม่เคยได้ไปทำมาก่อนต้องขอบคุณเถลไถลที่พาเรามาเปิดหูเปิดตาพามาเที่ยว